สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สการเรียนรู้ออนไลน์โปรแกรม Adobe After Effects ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงการทำ Text Animation กัน ผมได้เปิดโปรเจกต์ไฟล์สถานะล่าสุดไว้แล้วตอนนี้โปรเจกต์ Intro 05 เริ่มจากขอปรับเปลี่ยน Workspace เป็น Text แล้วกัน เพราะเราจะทำ Text Animation มาคลิกตรง Text คลิก 3 ขีด Reset เราจะได้เริ่มต้นที่หน้าต่างเหมือนกัน เราเคยเรียนรู้ถึงการสร้าง Text มาจากการใช้เครื่องมือ Type Tool มาแล้ว วันนี้เราจะมาใช้อีกวิธีหนึ่งดู ไปที่ Layer ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถสั่งการอะไรได้ เราต้องกลับมาเลือก Composition ที่ Timeline ก่อน แล้วไปที่ Layer New Text คีย์ลัดเยอะเหลือเกินไม่ต้องไปจำ คลิกตรงนี้สร้างได้ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่ผมชอบใช้ก็คือ มาเลือกหาที่ว่างๆตรงนี้ ด้านล่างหรือขอบนี้ก็ได้ ขอบนี้ก็ได้ โดยคลิกขวา New Text เขาก็จะสร้างเป็นพร้อมขีดในแนวตั้งบางๆ สีเหมือนกับ Label เลย สีแดงตอนนี้เขาสร้าง Text Layer เปล่าๆ ขึ้นมาให้ในถาด Composition ใน Timeline ถ้าเราลองเปลี่ยน Label ดู คลิกขวา ลองเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แล้วดับเบิลคลิกอีกที ทั้งตรงนี้ก็สีเหลือง ตรงนี้สีเหลือง แล้วก็ prompt ขีดเล็กๆ บางๆ ก็สีเหลือง ขอ Solo Layer แล้วปรับเป็น Background Composition สีดำ ดับเบิลคลิกอีกรอบนึง นี่พร้อมพิมพ์ข้อความพิมพ์เข้าไปเลยแล้วก็คลิกที่ Layer ลองเปิดเข้าไปดูใน Text Layer นี้นิดหนึ่ง ก็จะคล้ายๆกับ Shape Layer เลย มี Transform ซึ่ง Anchor Point ก็จะเป็นแบบเดียวกันเลย เพราะเริ่มต้นจาก Layer เปล่าๆ ขึ้นมาก่อน Anchor Point ก็เลย 0 0 แล้วก็อยู่ในตำแหน่ง Center อ้างอิงเทียบกับตัวเอง มันก็เลย 0 0 ตรงนี้ก็จะเป็น Text Source ถ้าเป็น Shape Layer ก็จะเป็น Content ส่วนตรงนี้ก็เพิ่ม Content แต่นี่เป็น Text ก็เลยมี Animate เมื่อคลิกเข้าไปดูพวกนี้เป็นคุณสมบัติพื้นฐาน ซึ่งสามารถนำไปทำ Animation ได้ เรายังจะไม่เรียนในบทนี้ พับ เราจะไปเรียนซ้ำเรื่องการปรับฟอนต์ปรับอะไรที่หน้าต่าง Character คิดว่าทุกคนน่าจะมีหน้าต่างนี้แล้ว เพราะเราใช้ Workspace เป็น Text ถ้ายังไม่มีอีกก็ Windows คลิกถูกตรง Character ที่หน้าต่าง Character เราคลิกซ้ำเลือก Layer ของ Text ก็จะมีให้ปรับฟอนต์ได้ ซึ่งหน้าต่างฟอนต์ที่ออกมาก็จะแตกต่างออกไปถ้าเกิดว่าเป็น layer ที่ต่ำกว่าของผม คือ 15.0.1 หรือ 2018 จำได้ว่าหน้าต่างมันจะไม่เหมือนกับของผม ตอนนี้เขาจะมีฟิลเตอร์มาด้วย เช่น Type Kit ซึ่งผมไม่มีเป็น Type Kit ของ Adobe หรือมีรูปดาวก็คือเลือกเก็บเฉพาะฟอนต์ที่ผมชอบ ผมจะมีฟอนต์ที่ผมชอบไว้ ถ้าไม่เลือกตรงนี้ก็จะเป็นฟอนต์เท่าที่มีในเครื่อง ถ้าเกิดว่าเราเปิด After Effects อยู่และไปติดตั้งฟอนต์เพิ่ม เราจำเป็นต้องปิดก่อนและเปิดใหม่ ถึงจะเห็นฟอนต์ที่เพิ่งติดตั้งเข้าไป ขอกด Escape ผมใช้ตอนนี้ฟอนต์ Gotham Black ตัวเอียง ขนาดฟอนต์100ก็ปรับตรงนี้ขนาดฟอนต์จะเพิ่มหรือลดก็ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ถ้าเรามี2บรรทัดก็ปรับระยะระหว่างบรรทัด ตรงนี้ก็ปรับระยะระหว่างตัวอักษร กด Ctrl Z ถ้าจะเพิ่ม stroke ก็มาเพิ่มตรงนี้ คลิกใส่สี stroke ไปได้ จะเอา stroke แบบไหน ขนาด stroke อยู่ตรงนี้ และจะปรับตรงนี้มีได้อีก4 option เอา fill ไว้หน้า หรือจะเอา stroke ไว้หน้า ซึ่งตรงนี้จะเห็นชัดต่อเมื่อตัวอักษรมันเกยกันเบียดกันเนี่ยจะเป็นแบบนี้ หรือจะเอา fill ทั้งหมดไว้หน้า จะเอา stroke ทั้งหมดไว้หน้า อะไรแบบนี้ ผมขอคืนค่าเป็น stroke ไว้หน้า แล้วก็ไม่เอา stroke ส่วนตรงนี้ก็ปรับสเกลในแนวตั้ง ปรับสเกลในแนวนอน ซึ่งจะต่างจากสเกลของ layer กด S ดูนี่สเกลของ layer ก็ยังคงเท่าเดิม ถ้ากด V เปลี่ยนหัว cursor แล้วมาปรับตรงนี้ สเกลของ layer ถึงจะเปลี่ยนไป กด Ctrl Z พับ แล้วก็ตรงนี้ขอปรับคืนค่าเป็น100คืนค่าเป็น100ทีนี้มาตรงนี้ หนาแล้วก็ยังหนาได้อีก ถ้าคลิกตรงนี้ เอียงแล้วก็ยังเอียงได้อีก ถ้าคลิกตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ของภาษาอังกฤษ ส่วน2ตัวนี้ Superscript Subscript ก็ไม่ค่อยได้ใช้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ ก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ มาที่ Paragraph หน้าต่าง Paragraph นิดนึง ตรงนี้เลือก Center Anchor Point ก็เลยอยู่กลาง ถ้าชิดซ้าย Anchor Point อยู่ซ้าย ชิดขวา Anchor Point อยู่ขวา ขอเลือกกลาง จากนั้นเราก็มาคลิกที่ Layer และกด Ctrl D คือการ Copy Layer ขึ้นมาอีกหนึ่ง Layer มาเลือก Layer ล่าง แล้วดึงลงมาด้านล่าง ดับเบิลคลิกเลย พิมพ์ข้อความใหม่เข้าไป คลิกที่ Layer นั้น แล้วกด V เป็นหัวเคอร์เซอร์ ปรับตำแหน่งนิดหน่อยให้สวยงาม ตัวนี้ก็มาทางนี้ สักประมาณนี้ เราเคยสร้าง Composition กันมาแล้วหลายวิธี วันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือทำ Pre-compose โดยเลือกและกด Shift เลือก2 Layer คลิกขวา นี่ Pre-compose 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 ก็เหมือนการสร้าง Composition ขึ้นมา เขาก็ให้ตั้งชื่อเป็น text Composition name เป็น text ซึ่งรายละเอียดตรงนี้คร่าวๆก็คือ ถ้าเป็น layer ที่มีการทำ Animation ใส่เอฟเฟกเข้าไปแล้วเนี่ย เขามีให้เลือกว่าจะทิ้งไว้ใน Composition Main เดิม หรือจะดึงเอฟเฟกนั้นๆ ไปลงใน Composition ใหม่ที่กำลังจะสร้างขึ้นมาไหม เนื่องจาก layer ที่เราเอาเข้ามาทำ Pre-compose เป็น Text Layer เขาก็เลยบังคับให้เอา attribute เช่นการทำ Animation หรืออะไรก็แล้วแต่จะทำหรือไม่ทำ ถ้าเกิดว่าเป็น Text Layer เขาบังคับ option นี้เลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นการติ๊กว่าคุณจะปรับ duration ระยะเวลาไหม ตรงนี้ก็จะให้เปิด composition ขึ้นมาด้วยไหม เปิดหน้าต่าง composition แต่เราเอาแค่นี้ก่อน คือโดนบังคับให้ move attribute ไปที่ใน composition ใหม่อยู่แล้ว สร้างเป็นชื่อ text คลิกโอเค เราก็จะได้เป็นแบบนี้ฮะเหมือนเป็น composition อีกหนึ่ง composition ในถาด project panel ก็จะมี text composition เราดับเบิลคลิกตรงนี้ก็ได้ เปิดเข้าไปดูเองก็ได้ แล้วก็ลองคลิกขวา composition setting ดู เมื่อไปสร้างจากใน main composition ค่าต่างๆ มันก็จะต้องใช้ค่าเดิมของเขาก่อน เราก็มาปรับเปลี่ยนได้ ค่าเดิมเช่น 1920 1080 square pixel 30 frame per sec เนี่ย มันก็จะก๊อปตรงนี้มาให้เป็นต้นแบบก่อน เราก็ปรับได้ เช่น ระยะเวลา แต่เราจะไม่ปรับ เราจะปรับขนาด ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องใหญ่โตขนาดนี้ก็ได้ ลองปรับความกว้างเหลือ 1,000 ยังไม่ต้องคลิกออกมาแค่คลิกตรงนี้ เราก็จะเห็นอะไรละนี่ ส่วนความสูงเอาแค่ 300 คลิกปุ๊บ ลองดูเห็นไหมฮะ ประมาณนี้ เอาแค่นี้คลิกโอเค แล้วมาปรับใหม่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ทีนี้มาทำแอนิเมชันกัน Unsolo ได้แล้ว เราอยู่ใน Composition ของเราเอง เราเลื่อน Playhead หรือ Indicator มาไว้ที่ 1 วินาที แล้วลากคลุมกด P คือเรียก Position ขึ้นมา แล้วเรามาคลิกตรงนี้ครับ ตรงนาฬิกาปลุก เรียกว่า Stopwatch ปุ๊บ เมื่อคลิกปุ๊บ ก็จะมีรูปข้าวหลามตัด เกิดขึ้นเรียกว่า Keyframe เป็นสีฟ้าตรงนี้ ซึ่ง Keyframe ตรงนี้เหมือนเป็นการปักหมุดว่า ไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวไหนมาก่อนก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดคุณกลับมาอยู่ตรงนี้เนี่ย คุณต้องมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะ Position ของคุณต้องมาอยู่ตรงนี้ เป็นแบบนั้นคือปักหมุดไว้ คือนาฬิกาณเวลาตรงนี้เวลา 1 วินาทีเนี่ย ถ้าคุณกลับมาสู่ณเวลานี้ตำแหน่งที่คุณอยู่คุณต้องอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะมีด้วย ถ้าเกิดว่า Indicator มายืนตรงจุด ตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้า เราเลื่อนมาจุดเริ่มต้นที่เฟรมที่ 0 เฟรมที่ 0 ให้เขาไปเที่ยวไหนก่อน เราก็ต้องมาเลื่อนแกน x ของตัวบน กดชิปไว้ด้วยมันจะได้เร็วขึ้น มาหลบอยู่แถวนี้ก่อน ตัวล่างก็ไปหลบฝั่งนู้นก่อน เมื่อเลือกแบบนี้แล้วเขาก็จะสร้าง keyframe ขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติอีกตัวหนึ่งนะครับ ดังนั้นตรงนี้เวลาไปเที่ยวไหนเนี่ย ห้ามไปย้ายตำแหน่ง position ของเขาโดยเด็ดขาด ไม่งั้นเขาจะสร้าง keyframe ขึ้นมาให้ จะปักหมุดไว้ให้อีก เราใช้แค่นี้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ทีนี้มาดูด้านหน้า ตอนนี้ข้าวหลามตัดตัวหลักที่ใช้อ้างอิงเนี่ย เป็นสีขาว ตัวนี้ลูกศรก็คือคลิกดึง indicator เข้าสู่ keyframe ใกล้เคียงที่สุดมาด้านซ้ายปุ๊บนี่พอเข้ามาอยู่จุด keyframe ปุ๊บ สีตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้า ดึงมาอีกปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้ปุ๊บ ในการเรียกให้มาตรงจุดเผื่อเราจะปรับค่าปรับอะไรนะครับ ก็เป็นแบบนี้ พอไม่ได้อยู่ที่จุดปุ๊บนี่ตรงนี้ก็ไม่มีสีฟ้า ประมาณนี้ ทีนี้ทำแอนิเมชันต่อไป เขามี 2 สีนี่ 2 สีเราก็คลิก layer นี้กด Ctrl D Copy มาอีก1 layer แล้ว layer นี้ให้เป็น layer บนไปปรับสี เปลี่ยนสีเป็นสีชมพูสว่างนิดนึงคลิกโอเค แล้วเขาเลื่อนมาฝั่งซ้ายนี่ตัวสีชมพูดังนั้นก็ใช้คีย์ลัด U คีย์ลัด U คือการเรียก keyframe ขึ้นมาดู ถ้าไม่มี keyframe มันก็จะไม่ขึ้น แต่ถ้ามี keyframe มันก็จะโชว์ขึ้นมาให้ดู เราก็เลื่อนมาฝั่งนี้สิ กด Shift จะได้มาเร็วๆ ปุ๊บ ประมาณนี้ ลองเลื่อน Playhead Preview ดู มันก็จะเป็นแบบนี้ อ้าว แต่เขาแบ่ง2ซีกนี่2ซีกเราก็ทำได้ เราเรียนมาแล้วนี่ ไปที่ Rectangle Tool คลิกปุ๊บ Mark เลย Mark ครึ่งหนึ่ง สักประมาณนี้อย่า ปุ๊บ พอ Mark ปุ๊บ เราก็จะเห็นเป็นแบบนี้ เลื่อนดู อ้าว และอีกฝั่งหนึ่งล่ะ ไม่ Mark เหรอ แล้วถ้า Mark ไม่ตรงทำไง เอา Mark เราก็ก๊อปได้ คลิกที่ Mark แล้วไปที่ Edit Copy หรือคลิกที่ Mark กด Ctrl C แล้วมาคลิกที่ Text Layer ตัวล่าง กด Ctrl V Mark มาแล้ว อ้าว ทีนี้มันก็กลายเป็นซีกบนเหมือนกันหมดเนี่ยอาจารย์ เราก็เรียนมาแล้วนี่ Mark เปิด Mark Invert ก็ได้ Subtract ก็ได้ คลิก Invert ปุ๊บ จบเลย เห็นไหมครับ Animation ง่ายๆ ทีนี้มาดูตรง Keyframe ตรงนี้เรียกว่า Keyframe สัญลักษณ์รูปข้าวหลามตัดเรียกว่า Linear Keyframe แล้วมาคลิกเปิดดูกราฟตรงนี้ปุ๊บ ตอนนี้เป็นกราฟเส้นตรง ความเร็วสม่ำเสมอ 1 วินาทีเคลื่อนที่ไปประมาณ 500 พิกเซล ถ้าเราจะให้มันนิ่มกว่านี้สมจริงกว่านี้หน่อย เราก็ปิดกราฟก่อน ลากคลุม keyframe ทั้งหมด คลิกขวา แปลง keyframe มาที่ Keyframe Assistant แปลง keyframe จาก Linear เป็น Easy Ease หรือว่ากด F9 ปุ๊บ สัญลักษณ์ก็จะกลายเป็นนาฬิกาทราย ลองเปิดกราฟดูอีกที ดูตัวเดียวก็พอเหมือนกัน ปุ๊บ นี่เห็นไหมกราฟความเร็วเริ่มจาก 0 แล้วค่อยเพิ่มความเร็วสูงสุด เมื่อใกล้จะถึงก็ค่อยๆลดความเร็วลงจนเป็น 0 เมื่อถึงจุดหมาย ทีนี้เราก็จะต้องมาดูกันว่าถ้าเหยียบคันเร่งแบบนี้แล้วมันจะออกมาสวยงามขนาดไหน ก่อนอื่นเลื่อนมาตรงนี้ บีบ work area ก่อน บีบ ถ้าจะให้เป๊ะก็กดชิปไว้ด้วยมันจะดูดเข้าไปเอง หรืออีกวิธีหนึ่งเมื่อเลือกตรงนี้แล้วกดคีย์ลัด N นะครับ พวกคีย์ลัดพวกนี้จดไว้ก็ได้ หรือเรียนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะจำไปเอง กด N แล้วเราก็ไป preview ดูก็ได้ หน้าต่าง preview เลื่อนมาเริ่มต้นก่อนแล้วลองเปิดดู ฟุบนะนิ่มแล้วเห็นไหม ก็เรียบร้อยไป Animation Text กลับไปที่ Main กันเลยได้แล้วมั้ง ฟุบเข้าไปเช่นเดิมเลือกตำแหน่งนี้กด N แล้วลองดูใน Main Composition อีกทีสิ ฟุบใช้ได้ เมื่อใช้ได้แล้วก็ Unsolo ฟุบแล้วลองดู กด V เปลี่ยนหัวเคอร์เซอร์ เลื่อนลงมาไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสม กด S เรียกสเกลขึ้นมา ปรับลดสเกลลงนิดหน่อย แล้วปรับมาสักประมาณนี้ ก็น่าจะสวยนะ ทีนี้ preview ดู ฟุบสวยงาม ได้แล้ว Animation Text ทีนี้เราลองย้ายเลื่อนมาไว้ใต้ หรือเหนือ AE logo แล้วกัน เอาไว้ใต้ Flare สักประมาณนี้ แล้วเราก็ไปที่ไฟล์ Increment and Save เอาละครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในบทเรียนถัดไป สำหรับบทเรียนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ